สวัสดีครับพวกเรามาจากรายการ
LAZ iCON
LAZ iCON และ ไม่มีเสียง
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ถามให้เนาะเป็นไงคะกับ stage ล่าสุดเลยเมื่อกี้เห็นน้อง
โอ้ยสนุกมากจริงๆทุกคนดู joy มากสนุกกันไหมล่ะสนุก
สนุกกันไหมครับ
โอเค
สนุกอยู่
สนุกอยู่นะครับ
ก็
มีการฝึกซ้อมด้วยเนาะ
ใช่เป็นครั้งแรกของอย่างไดมอนด์กับออฟโรดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
จะแตกต่างกันตรงที่ไดมอนด์เคยเป็นดนตรีแต่ว่าขึ้น stage ใหญ่ครั้งแรกเลย
ใช่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็คือแบบเป็น stage ที่อลังการมากแล้วก็คนมาดูเยอะมากๆก็คือใน
ครับ
<laughs>
ในรายการ
ในรายการ LAZiCON ก็โอ้โหอากาศดีๆอย่างนี้ก็หาได้ยากด้วย
ใช่
ก็คือง่ายๆง่ายๆนะครับ คือตอนที่เราโชว์ในรายการอ่ะเราจะไม่ได้เจอแบบ
บรรยากาศแบบ
บรรยากาศแบบนี้เลยแล้วแบบเป็นการขึ้น stage แล้วแบบเรามาเจอแบบคนดูเยอะมากเรารู้สึกดีใจเนาะที่แบบว่าเราได้ perform แล้วมีคนได้รับ
มันได้ความรู้สึกหนึ่งกลับมา
มันได้
กำลังใจมันมีแรงที่จะในการทำงานของเราต่อ
ใช่มันอิ่มความสุข
จนล้นออกจากปาก
และ
เป็นไงเป็นไงเป็นต่อสนุกไหม
สนุกมากค่ะวันนี้ด้วยความที่พอเราซ้อมแล้วอะเราก็พยายาม entertain ของเราด้วยแต่ว่าวันนี้มันมีทุกคนคอยร่วม entertain กับเราด้วยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งสนุกขึ้นไปอีกวันนี้ใช่รู้สึกว่าเป็นเรียกว่าเป็น การออกอีเวนต์แรกของเราที่แบบประทับใจมากๆ
ใช่
ซ้อมกันนานไหมคะกับเวที
6 วัน
วัน
6 วัน
ถ้วนเลยครับ
ผมหายไปด้วย
ใช่เรามีเวลาซ้อมทั้งหมด6 วันแล้วก็ทุกคนตั้งใจมาก คืออย่างเจลอ่ะไม่เคยร้องสองเพลงนี้เลย
ใช่ก็ต้องต่อท่าใหม่หมดเลยแล้วก็
ไดมอนด์ด้วยปะ
ไม่ต่อ
ต่อด้วย
มีเพลงไหนยากพิเศษไหมกับเพลงนี้
สำหรับผม
ถ้าเธอรักฉันจริงเนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นรักถ้าเธอรักฉันจริงด้วยท่าเต้นด้วย คำร้องที่มันต้องกระชับให้มันสนุกไปตามเพลงด้วย
เพราะว่าเป็นเพลงที่ร้องแล้วก็เต้นยากมาก
ใช่ครับ
โอเคค่ะมีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมคะที่มาคอยให้กำลังใจ
ก็ฝากถึงแฟนก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาจริงๆมันเป็นกำลังใจหลักของพวกเราเลยไม่ทั้ง 5 บ้านเลยเนาะก็ฝากทุกคนสนับสนุนวงต่อไปแบบนี้แล้วก็รอนิดนึงสำหรับชื่อวงเพราะว่าพวกเราอ่ะกำลังแบบว่าตั้งใจจะทำผลงานอยู่ใน process แล้วแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะได้พบกับผลงานของเราแล้ว
อีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมได้ดูแน่นอนของดีต้องรอหน่อย
เร็วๆนี้จะมีการเปิดตัวชื่อช่วงไหน
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวคือไม่นานแน่นอนเพราะว่าเรามีสัญญาวงตามที่ทุกคนรู้เนาะก็ตามที่รู้ไปก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงไม่นานเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำแค่เพลงเดียวด้วย
ใช่
เราทำแค่เพลงครึ่ง
เฮ้ยน้อยไป
ทำแค่ครึ่งเพลง
เฮ้ยน้อยไป
น้อยไป
นั่นแหละฮะพี่เขาแบบเล่นมุกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาบอกอะไรเนี่ย อดใจรอนิดเดียว
ครับผม
ครับผม
โอเคฝากผลงานค่ะลูก
ครับผมก็ฝากพวกเราทั้ง 5 คนนะครับผมสามารถติดตามพวกเราได้ทาง live stream ของ Lazada นะครับผมแล้วก็ติดตามข่าวสารของพวกเราอัปเดตต่างๆเรื่องเพลงเรื่องงานของเรานะครับได้ทาง เพจของช่องวัน31นะครับผมแล้วก็ Twitter ของ LAZiCON นะค ครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมพวกเราจะทำผลงานของพวกเราให้ออกมาดีที่สุดสมกับการรอคอยมา เนี่ย
ครับแล้วก็ระหว่างนี้ก็เราก็จะไม่หายไปเราก็จะแบบว่ามีแบบอัปเดตต่างๆผ่านทางที่พี่เจมพูดเมื่อกี้เลย
ใช่ครับผม
ครับผมติดตามเราด้วยนะครับ
ครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ซ้ายค่อยๆไล่ไปขวา เร็วไปไหม3 4 5 6ตรงกลาง7 8 5 1 7 8